สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมา ลองทำ คริสตัลนะครับ โดยที่เราจะใช้เครื่องมือในมายาช่วยในการวางผลึกคริสตัลให้มีความสวยงาม โดยที่จะมีไซส์ทั้งหมดเนี่ยสามไซส์นะใหญ่กลางเล็ก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เครื่องมือ MASH ในมายาทำให้ดูอย่างรวดเร็วว่า เวลาวางแล้วมี สาม ขนาดเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยออกมาเป็นยังไง เราจะเริ่มจากการใช้ sphere ที่มีจำนวน subdivision ให้มีปริมาณมากพอ เพราะเดี๋ยวเวลาเราใช้ MASH เข้ามาช่วยในการกระจายโมเดลคริสตัลของเราเนี่ยคริสตัลมันจะกระจายไปบน vertex นะครับ ผมจะทำการไปที่ Windows Content Browser นะครับ เราจะเข้าไปใน Fun Mesh นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Crystal นะครับ ลอง paint มันลงไปครับ สัก สาม กอนะฮะ สิ่งที่เรา paint ลงไปตรงนี้มันคือ brush ที่เป็น Paint Effect นะ Paint Effect เป็นลูกเล่นหนึ่งในมายา เป็นโมเดลที่ถูกทำขึ้นมาด้วยวิธีที่เบานะครับ ปกติตัว Paint Effect เนี่ยจะต้อง render กับ Maya Software นะครับ แต่ว่าวิธีการนำมันไปใช้ให้ สามารถที่จะใช้งานได้มากขึ้นเนี่ย คือเราจะต้อง convert พวกโมเดลพวกนี้ให้ไปเป็น polygon ก่อนนะครับ select crystal นะครับกอที่ หนึ่ง ไปที่ modify convert paint effect to polygon นะครับ เข้าไปใน option นะครับ จากนั้น ให้เราทำการลด poly limit เนี่ยลงให้เหลือสักประมาณ สามพัน แล้วกด apply นะครับ นั่นจะเป็นการ fix ปริมาณของ face เราลองกด undo ดู ผมจะลองใช้ poly limit ที่น้อยลงนะ ผมจะลองใช้ แปดร้อย ดูซิว่าได้ไหมนะครับ กด apply นะครับ ถ้าเกิดว่า ปริมาณของ poly limit เนี่ย น้อยเกินไป โมเดลนั้นๆ มันก็จะคง shape อยู่ไม่ได้นะ ในกรณีที่ shape โมเดลเสียแบบนี้ แสดงว่า face เนี่ย มันไม่พอนะ มันจำเป็นจะต้องใช้ face ที่มีปริมาณมากกว่านั้น ดังนั้นเอาใหม่ครับ Paint Effect to Polygon นะครับ แปดร้อย ไม่พอ ลอง หนึ่งพันห้าร้อย สินะครับ กด apply นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมขอกระเถิบขึ้นไปเป็น สองพันห้าร้อย ยังมีโมเดลที่เปลี่ยนรูปแสดงว่ายังไม่พอ ผมกด undo ก่อนนะครับ จากนั้นผมจะขยับขึ้นไปที่ สี่พัน นะครับ โอเค นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีปุ่ม option เล็กๆนะที่เราควรจะติ๊กไว้ก็คือ Quad Output นะครับ ไปเลยครับนะครับ convert อันถัดไปนะครับ ใช้ค่าเดียวกันคือ สี่พัน นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามีคริสตัลสามอันนะ ทำการ select ทั้งหมด จากนั้นเราจะทำการ Freeze Transformation Delete History นะครับ แนะนำว่าให้ทำการ Center Pivot นะครับ จากนั้นกด X ค้างไว้นะครับ กดเมาส์ซ้ายบริเวณตรงกลางแล้วลากเข้ามา จับตรงกลางนะลากเข้าไปบริเวณกึ่งกลางของ grid เพื่อให้ตัวโมเดลเนี่ย วิ่งเข้ามาอยู่ตรงกลางของ grid นะครับ เราจะกดตัว D เพื่อย้าย pivot ทั้งหมดเนี่ยลงมาให้อยู่ที่พื้นนะครับ แบบนี้ หลังจากที่ย้ายโมเดลทั้งหมดมาตรงกลางนะครับ Freeze Transformation Delete History ให้เรียบร้อยนะครับ เราจะ select โมเดลทั้งหมด และทำการกดสร้าง MASH Node นะครับ ผมจะปรับค่า distance x เนี่ยให้เป็น ศูนย์ จากนั้นเราจะเปลี่ยน distribution type เป็น mesh นะครับทำการเพิ่ม subdivision ให้ตัว sphere ของเรา และกด Ctrl H ที่ p sphere หนึ่ง นะครับ ใน outliner นะครับ เลือกที่ MASH หนึ่ง เราจะสั่งให้ MASH เนี่ยไปเกิดขึ้นบน sphere นะครับ เราจะทำการลากเมาส์กลางที่ p sphere หนึ่ง โยนเข้าไปใน input mesh แล้วเพิ่ม number of point ขึ้นไปนะ ตอนนี้เนี่ยตัว crystal เนี่ยไปอยู่บน sphere แล้วนะครับ สังเกตได้เลยว่าถ้าเราเพิ่มไปเยอะๆนะฮะ สักประมาณ สามร้อย เนี่ย เราจะเห็นรูปทรงของ sphere อย่างชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ MASH หนึ่ง นะครับ เนื่องจากว่าโมเดลตอนที่เป็นคริสตัลเนี่ยเรามี สาม แบบนะครับ ดังนั้นเราจะไปที่ MASH หนึ่ง แล้วเพิ่ม ไอ ดี เข้าไป เพื่อที่จะให้มันเรียกใช้งานโมเดลทั้งหมด สาม แบบนะ สามารถที่จะเปลี่ยน ไอ ดี type เป็นแบบ random ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะ การที่เราจะนำเสนอโมเดลหรือว่าดีไซน์ของเราเนี่ยออกมาให้มีความหลากหลายเนี่ย อย่างน้อยมันจะต้องมี สาม ขนาดเล็กกลางใหญ่นะอ่ะทำยังไงนะครับ ง่ายที่สุดเลยครับ ไปใส่ node random เข้าไปนะครับ ที่ node random เนี่ยเราจะปรับทุกอย่างให้เป็นศูนย์ก่อน ผมจะติ๊ก uniform scale เพื่อให้การ scale เนี่ยเกิดขึ้นในแบบที่ scale ไปเท่าๆกันในทุกๆแกนนะครับครับ เราจะเห็นว่ามีโมเดลที่ใหญ่ขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วจะมีโมเดลบางส่วนที่ยังเล็กอยู่นะครับ ผมจะขอปรับสเกลเนี่ยขึ้นมาที่ค่า สาม ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างใหญ่หมดเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะกลับไป select ใน outliner Crystal หนึ่ง main สอง main และ สาม main นะครับ หลังจากที่ผม select โมเดลทั้ง สาม ชิ้นเนี่ย ผมจะใช้การกรอกค่าใน channel box นะครับ เราจะลดขนาดของมันลงให้เหลือประมาณสัก ศูนย์จุดสาม นะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นการ random นะครับ ผมจะขอโชว์ตัว p sphere หนึ่ง ขึ้นมานะครับ อ่า ตอนนี้คริสตัลของเราเนี่ยดูดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีชิ้นที่ใหญ่และชิ้นที่เล็กอยู่ปนกันนะ เราสามารถที่จะเข้าไป select crystal หนึ่ง main เนี่ยตัวเดียวเนี่ย แล้วเราก็อาจจะลองใส่ค่าที่มากขึ้นก็ได้ เช่นจุดห้าเราจะเห็นเลยว่านะครับคริสตัลมันจะมีอันเล็กแล้วก็จะมีอันใหญ่นะครับ มันจะดูแล้วมีความหลากหลายที่เกิดขึ้นนะครับ ผมจะกลับไปที่ MASH หนึ่ง แล้วก็ไป adjust ค่าการ rotate อีกนิดหน่อย ลองไปดูก่อน rotate แกนไหนที่เราควรจะ adjust น่าจะต้องเป็นการหมุนรอบนะครับ ซึ่งมันก็คือ rotate y อ่าเดี๋ยวเราลอง render กันดูสักหน่อยว่าสิ่งที่เราได้ในตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ผมจะต้องทำการใส่ material นะครับ ผมจะ select ตัวโมเดลทั้ง สาม ตัว assign standard surface ลงไป ทดลองสร้างแสงขึ้นมา ในที่นี้เราขอใช้เป็น area light นะครับ ส่องมาจากด้านบนนะครับ มาลองดูความสวยงามของมัน ตอนนี้การ render เนี่ย มันค่อนข้างจะช้านะผมจะต้องไปทำการลดจำนวน thread ที่ใช้ แล้วก็ผมจะลด Quality ลง ผมต้องการให้มัน render เร็วที่สุด การที่จะเห็นภาพรวมอย่างรวดเร็ว เห็นไหมครับ เราได้คริสตัลนะครับที่ดู มีความหลากหลายมาก ขอใช้แสงเป็นเป็นสีๆสักหน่อยเพื่อความน่าสนใจนะ ขอเป็นแสงสีฟ้านิดนึงนะครับ แล้วก็ผมจะขอวางไฟ ในด้านตรงกันข้ามนะครับ เยื้องหลังนิดๆ ต้องการเป็นไฟ rim light นะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่ม dome light เข้าไป ใช้เป็นความสว่างน้อยๆ dome light เป็นแสงเติมเบาๆเฉยๆนะครับ บรรยากาศขอคุมโทนด้วยบรรยากาศสีออกไปทางฟ้าๆนะฮะ เรามาเช็คผลลัพธ์กัน ด้วยการใช้ MASH เข้ามาช่วยเนี่ย ใช้ เรื่องของ node random เนี่ย เพื่อที่จะมาคุมสเกล ให้งานที่เราทำออกมาเนี่ยไม่ได้มีสเกลที่เท่ากันนะครับ สเกลจะมีใหญ่สุด มี medium แล้วก็มีเล็กนะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆเลย ถ้าใครไม่รู้จะวางยังไงให้มันมีความหลากหลายและดูเป็นธรรมชาตินะ ให้สิ่งนั้นเนี่ยมีไซส์ใหญ่ที่สุด แล้วก็กลางแล้วก็เล็กนะ ส่วนที่เล็กเนี่ยจะมาทำหน้าที่เป็น พื้นที่ของพวก detail นะสำหรับงานตัวนี้ถ้าผมอยากจะดันให้ มันดูมีความน่าสนใจมากกว่านี้ ผมอยากจะเติม โมเดลบางอย่างเนี่ยลงไปในที่ว่างที่ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอลองเติมนะฮะ ผมจะใช้เป็นโมเดล Simple ธรรมดาเลยนะครับ ขอเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเลยครับ แล้วก็ผมจะแปลงเจ้าโมเดลสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้เป็น MASH Node เหมือนกันนะครับ อ่า ดูนะฮะ เราต้องการให้มันเล็กนิดนึง แล้วผมต้องการทำให้มันเป็น MASH Node ซึ่ง MASH Node ตัวนี้ผมต้องการให้มัน ไปเกาะอยู่บนตัว sphere นะครับ ดังนั้นเราจะทำคล้ายกันนะครับ ใช้เป็น distribution แบบ mesh แล้วก็ ให้ตัวที่คุมเนี่ยก็คือตัว p sphere number of point ผมจะขอเยอะๆนะครับ แล้วเราลองสังเกตกันนะ เดี๋ยวผมขอเปิด wireframe ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็น ตัวโมเดลที่เป็นสี่เหลี่ยม มีการกระจายตัว อยู่เต็มไปหมดนะ แต่ว่าถ้าเราไม่โชว์เป็น wireframe นะ มันจะมองไม่เห็นเลยนะฮะ เห็นค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ผมอยากให้ รายละเอียดที่ทำตรงนี้มันมาเสริมในส่วนของรายละเอียดที่เล็กที่สุดนะครับ ดังนั้นผมจะขอไป select ตัว พี คิว และ scale down นะครับ เพื่อให้มันเล็ก ให้ในภาพรวมของงานเนี่ยมันมี element ที่เป็นคริสตัลที่ใหญ่ที่สุด ไล่ลงมาก็ยังเป็นคริสตัลแล้วก็มีในส่วนของสี่เหลี่ยมที่เล็กที่สุด ผมจะใช้ node random ช่วย MASH สองนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ random เอาค่า translate ลงนะครับ เปิด uniform scale ขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ยผมต้องการที่จะทำให้มีการ rotate เพื่อสร้างความเป็นพื้นผิวที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ ขอเอา uniform scale ออกแล้วกันนะครับ ผมอยากที่จะเพิ่ม scale Y อยากให้มันเป็นลูกเล่นเล็กๆนะครับ เพิ่ม scale Y ขึ้นมาสัก ยี่สิบนะ ให้มีลักษณะของพื้นผิวที่โผล่ขึ้นมานะครับ เรามาเช็คปริมาณของมันนะครับ MASH สองปริมาณอยู่ที่ สามพัน ยังไม่เติมเต็มในพื้นที่นะ ผมขอเพิ่มปริมาณเป็น หมื่นห้าพัน เพื่อให้มันดูแล้วเติมเต็มบนพื้นที่นะครับ และมันจะต้องมีขนาดที่เล็ก มันจะได้มาทำหน้าที่เป็น detail นะครับ และถ้ายังเล็กไม่พอเราสามารถที่จะไปสเกลตัวโมเดลต้นขั้วก็คือ พี คิว หนึ่ง ซึ่งถูกซ่อนอยู่ในตอนนี้ได้ เดี๋ยวผม adjust shape มันได้นะครับ มันจะยังเชื่อมกับ MASH อยู่นะครับ อ่าผมว่าอันเนี้ยมันเริ่มเป็น shape ที่น่าสนใจละ เดี๋ยวเราจะลองไป render เช็คดูนะครับ ตัวพื้นผิวของ sphere เนี่ยผมขอใส่เป็นสีดำที่เข้มกว่าเพื่อจะได้เพื่อจะเห็น detail ชัดๆนะครับ แล้วในส่วนของคริสตัลเนี่ยผมอยากให้มันมีมีสีด้วยนะครับคริสตัลอยู่นี่นะฮะขอให้มีสีนิดหน่อย แล้วเราลองทำการ render ครับ ถ้ามันยังไม่สว่างเพิ่ม exposure ของตัว dome light สักนิดนึงนะเพิ่มได้ไม่ว่ากันนะเราอยากมีพื้นสักนิดนึงนะเพื่อให้งานดูดูจบขึ้น ผมขอลองใช้เป็น จี พี ยู render ดูซิว่าไหวไหมนะครับ แล้วก็เราใช้งาน node denoise เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ไปนะฮะและนั่นก็คือผลลัพธ์ที่เราได้จากการใช้วิธีการพยายามจะวางให้สเกลนะครับของโมเดลที่มีเนี่ยมีทั้งหมด สาม ไซส์ใหญ่กลางเล็กนะครับ และสำหรับคนที่มีความสนใจนะครับในการเรียนรู้เครื่องมือตัวนี้นะหรือว่า MASH ใน Maya เนี่ยท่านสามารถที่จะลองเข้าไปดูคอร์ส MASH MAYA ของ Right CG ได้นะครับ ในนั้นเราจะมีการสอนในเรื่องนี้อย่างละเอียดจนท่านสามารถนำเอามันไปใช้งานในรูปแบบที่ท่านต้องการได้นะไม่ว่าจะเป็นสาย motion นะครับหรือว่าสาย animation หรือว่า effect เนี่ยเครื่องมือตัวนี้ไม่ได้ต้องการการ coding นะจะเป็นมิตรกับการใช้งานในแบบของ artist ธรรมดานะรับรองชอบแน่นอนนะครับและสำหรับในวันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราได้นำมาฝากท่านนะครับ ผมอาจารย์พรจาก Right CG ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ